Rocket Sound ศูนย์รวมเครื่องเสียงรถยนต์ทุกไลฟ์สไตล์ สัมผัสความหรูหราล้ำสมัยใหญ่ที่สุด
สวัสดีค่ะ ชื่อปุญชรัตน์ก่อเกียรติตระกูลนะคะ หรือเรียกว่านัตตี้ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปี 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะ BBA ภาคภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะแอนอยู่กับน้องนัตตี้ค่ะเดี๋ยวให้น้องนัตตี้มาอธิบายดีกว่าว่ารถคันนี้นั้นมีเทคนิคกับการติดเครื่องเสียงอะไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คือรถคันนี้เป็นรถคันแรกของตี้นะคะ ก็คือตี้ก็ ส่วนตัวแล้วตี้เป็นคนชอบฟังเครื่องเสียงในหลายๆแนว
ค่ะ
ก็คือแล้วก็ ตี้ก็ได้เปลี่ยน วิทยุข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ทางรถในตัวรถคันนี้ตี้ก็ได้ใส่ลำโพงทั้งหมด 9 ตัวนะคะ
อ๋อตรงนี้นี้นะคะตรงประตูสองตัวขึ้นมาเป็นสามตัวตรงนี้นะคะ
ก็มี ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็ด้านหลังด้วย
ใช่ค่ะ3ตัวด้านนี้และด้านหลังก็จะมี4 ตัวด้วยกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะนะคะโอเค
ค่ะ
ไปเลย โอ้โหด้านหลังนี้เป็นยังไงคะน้องนัตตี้
นี่ก็คือจะเป็น แอมสองตัวที่พูดถึงกันไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็น sub อะค่ะ
อ๋อค่ะ
sub หนึ่งชุด ค่ะ เพราะเวลาเราฟังเพลงปุ๊บมันจะมีเสียงตุมตุมตุมเสียงหนักๆอะค่ะ ถ้าเราชอบฟังเพลงแบบพวกแนวฮิปฮอปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เอาวัยรุ่นนะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาจะชอบแบบฮิปฮอปแบบตอนนี้ดังๆก็มีเพลงอะไรนะโล
เออ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ
จาก
น้องนัตตี้จ๋า
ค่ะ
รถคันนี้นี่ใช้อะไรบ้างคะในชีวิตประจำวันเห็นบอกว่าเป็นรถคันแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราก็คือขับไปมาระหว่างมหาลัยอะค่ะหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีสองอยู่นะคะและชอบอะไรมากสุดในรถคันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คงเป็นเครื่องเสียงที่คุณพ่อติดให้อะค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องนัตตี้มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคนิคการติดเครื่องเสียงของรถรุ่นนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Rocket Sound ศูนย์รวมเครื่องเสียงรถยนต์ทุกไลฟ์สไตล์ สัมผัสความหรูหราล้ำสมัยใหญ่ที่สุด